ยากกว่าจำเอฟเฟกต์ไอ้พวกเนี้ยก็คือยากตรงจำหน้าพวกมันนี่แหละ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีนะครับผมสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้นะครับผมจะเอาซีรีส์ Flower Cardian มาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับ Flower Cardian ก็เป็นอีกซีรีส์หนึ่งที่มี Monster Synchro เป็นตัวแกนหลักนะครับพอบอกว่ามี Synchro เป็นตัวแกนหลักปุ๊บทุกคนอาจจะคิดว่ามันอยู่ในภาคของ ไฟว์ ดี นะครับแต่ความเป็นจริงไม่ใช่ครับผมมันอยู่ในภาค Arc ไฟว์ ครับซึ่งภาค Arc ไฟว์ ก็เป็นภาคที่มีการตะลอนไปมิติอื่นนะครับมีมิติ Exceed มิติ Fusion แล้วก็มิติ Synchro ใช่ไหมครับซึ่งก็พอไปมิติ Synchro เนี่ยได้เจอกับตัวละครตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าโทคุมัตสึครับคนนี้เขาใช้พวกมอนสเตอร์ Flower Cardian นะครับซึ่งผมจะขอเรียกมันว่า Cardian นะเพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเอาเป็นชื่อการ์ดภาษาญี่ปุ่นมันใช้คำว่า Cardian อย่างเดียวครับแต่ว่าถ้าเป็นชื่อการ์ดของภาษาอังกฤษก็อาจจะใช้คำว่า Flower Cardian นะครับซึ่งความหมายของชื่อพวกมันเนี่ยก็ออกเป็นแบบแนวแนวสี่เหลี่ยมผืนผ้าลายดอกไม้อะไรประมาณนั้นนะครับเออซึ่งพวกมันก็ดูมีหน้าตาแบบนั้นจริงๆครับซึ่งทุกคนลองดูสิว่าหน้าตาของพวกมันเป็นอย่างนี้นะครับผมเออคือแบบความน่าสนใจก็คือว่าพวกมันมีหน้าตาละไม้คล้ายกันเออหน้าตาละไม้คล้ายกันไม่ใช่ครับเพราะลายดอกไม้แตกต่างกันแต่ที่คล้ายกันคือแม่งรูปร่างของพวกมันนะครับดูดิมันมาแบบว่าเปลี่ยนแค่ลายอ่ะแล้วก็มีอาจจะมีบางใบเปลี่ยน background นิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือยังมีรูปร่างเหมือนกันอ่าเราก็ต้องมาจำลายของพวกมันแล้วว่าลายไหนตัวไหนเอฟเฟกต์ไหนโดยในคลิปนี้นะครับผมจะบอกว่าผมขอพูดถึงแค่ monster effect ของพวกมันก่อนนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยว monster Synchro แล้วก็การ์ดเวทมนต์ของพวกมันอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปคุยไว้ใน part สองกันละกันนะซึ่งจะบอกว่าในส่วนของแค่ part หนึ่งนะครับพวก monster Cardian อย่างเงี้ยมันก็มีจำนวนอยู่ สิบสาม ใบ แล้วที่ผมทึ่งเลยก็คือมันมี monster แบบเลเวลสิบเอ็ด สิบสอง กันเป็นว่าเล่นเลยนะอ่าซึ่งก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าพวกมันจะมีเอฟเฟกต์อะไรแล้วก็ดูทรงแล้วมันจะเล่นง่ายหรือเปล่า ซึ่งเราก็ต้องเริ่มที่ใบแรกกันนะครับใบนี้คือ Cardian มัตสึครับผม Cardian มัตสึเป็น monster effect ธาตุมืดเผ่านักรบเลเวลหนึ่งพลังโจมตี หนึ่งร้อย ป้องกัน หนึ่งร้อย ครับทุกคนฟังใหม่ครับธาตุมืดเผ่านักรบครับผมพวกมันเป็นนักรบและเป็นนักรบทุกตัวด้วยดูอย่างนี้เป็นนักรบได้หรือเปล่าเนี่ยนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันแต่มันเป็นเผ่านักรบแล้วก็ให้เป็นเผ่านักรบไปละกันนะครับเพราะว่าตัวละครที่ใช้อย่างโทคุมัตสึเองเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นตัวละครที่มีจิตใจของนักสู้เหมือนกันนะครับอันนี้พยายามโยงให้นะแต่ว่าไม่รู้ว่า make sense หรือเปล่านะครับผมตัวของ Cardian มัตสึนะครับเอฟเฟกของมันมีอยู่สองอย่างด้วยกันครับโดยเอฟเฟกที่หนึ่งสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนั่นก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบปกติลงมาได้สำเร็จเมื่อไหร่ให้เราจั่วการ์ดจาก deck หนึ่งใบหลังจากนั้นผู้เล่นทั้งสองฝ่ายดูการ์ดที่จั่วขึ้นมาครับถ้าเกิดว่าการ์ดที่จั่วขึ้นมานั้นไม่ใช่มอนสเตอร์ Cardian นะครับให้เราเอาการ์ดที่จั่วขึ้นมานั้นลงสุสานไปครับส่วนเอฟเฟกที่สองของมันคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกทำลายจากการต่อสู้หรือถูกทำลายโดยเอฟเฟกของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งนะครับให้เราจั่วการ์ดจาก deck หนึ่งใบครับการ์ดใบต่อไป Cardian มัตสึนิซุรุครับผม Cardian มัตสึนิซุรุเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่านักรบเลเวลหนึ่งพลังโจมตี สองพัน ป้องกัน ส องพัน ขยี้ตามอนสเตอร์เลเวลหนึ่งพลังโจมตี สองพัน ป้องกัน สองพัน ครับผมแหม status ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าอาจจะตัวมัตสึนิซึรุตัวนี้นะครับไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติได้นะครับวิธีการอัญเชิญก็คือเราจะต้อง release monster ที่เป็น Cardian level หนึ่งบน field ของเราหนึ่งตัวยกเว้นไอตัวนี้ครับ monster Cardian level หนึ่งก็มีไอตัวมัตสึตัวเมื่อกี้ตัวเดียวแหละครับ release มันเพื่ออัญเชิญการ์ดใบนี้ลงมาแบบพิเศษนะครับซึ่งการ์ดใบนี้ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาถ้าเราอัญเชิญได้สำเร็จปุ๊บจั่วการ์ดจาก deck หนึ่งใบหลังจากนั้นผู้เล่นทั้งสองฝ่ายดูว่าการ์ดที่จั่วนั้นเป็นอะไรถ้าเกิดว่าเป็นการ์ดมอนสเตอร์ Cardian นะครับให้เราอัญเชิญมอนสเตอร์ตัวนั้นลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยครับทุกคนจำได้ใช่ไหมที่ผมบอกว่ามันมีมอนสเตอร์เลเวลสิบเอ็ดเลเวลสิบสองนะเออซึ่งไม่แน่นะครับว่าวิธีการอัญเชิญแบบนี้อาจจะเป็นการอัญเชิญทำให้มอนสเตอร์เลเวลสูงๆลงมาบน field ได้อย่างง่ายดายนั่นเองแต่ว่าถ้าการ์ดที่เราจั่วขึ้นมาด้วยเอฟเฟกต์เมื่อกี้ที่บอกนะเออถ้าเกิดว่าจั่วขึ้นมาแล้วไม่ใช่มอนสเตอร์ Cardian ขึ้นมาปุ๊บการ์ดใบนั้นก็ลงสุสานทันทีครับส่วนเอฟเฟกต์ต่อมาของมันนะครับคือการ์ดใบนี้ถ้ามันมีการ battle ในช่วงที่จบ Battle Phase ของ turn นั้นนะครับผมเราจะสามารถจั่วการ์ดจาก deck ได้หนึ่งใบครับแหมจั่วการ์ดจาก deck ได้หนึ่งใบแสดงว่าเอฟเฟกต์ไปในทิศทางนี้กันหลายๆตัวหรือเปล่านะการ์ดใบต่อไป Cardian ซากุระครับผม Cardian ซากุระเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่านักรบเลเวลสามพลังโจมตีหนึ่งร้อยป้องกันหนึ่งร้อยครับคือด้วยความที่พวกมันเป็นแบบว่าลายดอกไม้ใช่ไหมเออมันก็อาจจะมีชื่อที่สื่อสารไปในความเป็นดอกไม้ของพวกมันนั่นแหละครับอย่างตัวซากุระเองก็เป็นดอกซากุระใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเป็นไอตัวมัตสึเมื่อกี้มันจะเป็นต้นสนเนาะเออซึ่งไอตัวนี้นะครับผมมีอยู่สองเอฟเฟกต์นะเอฟเฟกต์ที่หนึ่งของ Cardian ซากุระนะครับนั่นก็คือถ้าหากว่าบน field ของเรามีมอนสเตอร์ติดชื่อ Cardian เลเวลสองลงไปอยู่บน field ของเรานะครับเราจะสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษได้โดยที่ว่าหลังจากเราใช้งานเอฟเฟกต์นี้เสร็จแล้วเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบธรรมดาหรือแบบพิเศษได้เฉพาะตัวที่ติดชื่อ Cardian ใน turn นั้นเท่านั้นเลยครับผมส่วนเอฟเฟกต์ที่สอง turn ละครั้ง เราสามารถ release monster Cardian ที่อยู่บน field ของเรา หนึ่ง ตัวนะครับ หลังจากนั้นจั่วการ์ดจาก deck หนึ่งใบ ให้ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายดูว่าการ์ดใบนั้นคือการ์ดอะไร ถ้าเกิดว่าเป็น monster Cardian เมื่อไหร่ปุ๊บ เราจะสามารถเลือก monster Cardian หนึ่งตัวจากใน deck ยกเว้นตัวของ Cardian ซากุระเองนะครับ เอา monster หนึ่งตัวนั้นจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือ หรืออัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้ครับ แต่ว่าถ้าไม่ใช่ทำไงครับ ถ้าไม่ใช่การ์ด monster Cardian ก็ทิ้งการ์ดใบนั้นลงสุสานไปครับผม ซึ่งที่จริงแล้วอยากจะเหมาเอฟเฟกต์นี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เหมือนกันไงเอฟเฟกต์ของไอ้พวก Cardian ที่เป็นแบบเนี้ยจั่วการ์ดหนึ่งใบผู้เล่นทั้งสองฝ่ายดูการ์ดซิว่าเป็นการ์ดอะไร ถ้าเป็น monster Cardian ปุ๊บจะเกิดนู่นนี่นั่น ถ้าไม่ใช่ปุ๊บส่งลงไปสุสานอันเนี้ยก็คือจะมีความคล้ายกันประมาณแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับ แต่ว่าพอจั่วได้ Cardian แล้วเนี่ยเอฟเฟกต์ที่ตามมามันจะแตกต่างกันออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ต้องพูดทุกใบ การ์ดใบต่อไป Cardian ซากุระนิมาคุครับผม Cardian ซากุระนิมาคุเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่านักรบเลเวลสามพลังโจมตี สองพัน ป้องกัน สองพัน ครับเลเวลหนึ่งยังพลังโจมตี สองพัน ป้องกัน สองพัน มาแล้วเลเวลสามบอกเลยว่า ชิวๆนะการ์ดใบนี้ไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติได้นะครับวิธีการอัญเชิญแบบพิเศษของมันก็คือต้องใช้เอฟเฟกต์ดังนี้ครับนั่นก็คือโชว์การ์ดใบนี้ที่อยู่บนมือให้อีกฝ่ายหนึ่งเห็นหลังจากนั้นจั่วการ์ดหนึ่งใบครับแล้วผู้เล่นทั้งสองฝ่ายดูว่าการ์ดใบนั้นคืออะไรถ้าเกิดว่าเป็นมอนสเตอร์คาเดียนปุ๊บเราจะสามารถอัญเชิญตัวซากุระนิมาคุลงไปบน field แบบพิเศษได้แต่ถ้าไม่ใช่ปุ๊บซากุระนิมาคุต้องลงไปสุสานนั่นเองครับส่วนเอฟเฟกต์ที่สองนะครับคือถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์คาเดียนของเรามีการ battle กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับในช่วงที่เริ่ม damage step นั้นให้เราส่งการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปสุสานได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยมอนสเตอร์ของเราจะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน point ในการ battle นั้นเลยครับการ์ดใบต่อไปคาเดียนโบตันนิโจครับผมคาเดียนโบตันนิโจเป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุมืดเผ่านักรบเลเวลหกพลังโจมตี หนึ่งพัน ป้องกัน หนึ่งพัน ครับการ์ดใบนี้ไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติได้นะครับผมวิธีการอัญเชิญของมันก็คือ release monster Cardian หนึ่งตัวบน field ของเรายกเว้นตัวของโบตันนิโจเองนะครับพอ release เสร็จปุ๊บก็จะอัญเชิญการ์ดใบนี้ลงไปบน field แบบพิเศษได้เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ก็มี สอง อย่างนะครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยคือถ้าเกิดว่าเราสามารถอัญเชิญมันแบบพิเศษลงมาได้สำเร็จเมื่อไหร่ปุ๊บเราจะสามารถจั่วการ์ดจาก deck ได้หนึ่งใบแล้วก็ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายดูว่าการ์ดใบนั้นคืออะไรถ้าเกิดว่าเป็นมอนสเตอร์คาเดียนปุ๊บให้อีกฝ่ายหนึ่งหงายการ์ดใบบนสุดของ deck สามใบขึ้นมาดูกันครับผมซึ่งพอดูแล้วเนี่ยให้เราจัดลำดับตามใจชอบเอาไปวางไว้ใบบนสุดของ deck หรือจะเอาไว้ใบใต้สุดของ deck ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเราจั่วขึ้นมาแล้วไม่ใช่มอนสเตอร์คาเดียนปุ๊บให้ส่งการ์ดที่จั่วขึ้นมานั้นลงสุสานไปครับส่วนเอฟเฟกต์ที่สองของมันนะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้จะใช้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ synchro การ์ดที่ใช้เป็นวัตถุดิบ synchro ทั้งหมดรวมถึงการ์ดใบนี้ด้วยจะกลายเป็นมอนสเตอร์เลเวลสองได้นะครับผมอ่าก็หมายความว่าถ้าจะอัญเชิญแบบตัว synchro เลเวลแปดอย่างนี้ใช่ไหมเราก็เอาตัวอื่นมารวมกันได้สักสี่ตัวอย่างนี้แล้วตัวก็จะกลายเป็นเลเวลสองเราก็จะอัญเชิญตัว synchro เลเวลแปดได้ด้วยประการฉะนี้ครับการ์ดใบต่อไปคาเดียนฮากินิอิโนชิชิครับผมคาเดียนฮากินิอิโนชิชิเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่านักรบเลเวลเจ็ดพลังโจมตีป้องกัน หนึ่งพัน การ์ดใบนี้นะครับไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติได้นะครับเราจะต้องอัญเชิญโดย Release Monster หนึ่งตัวที่ติดชื่อคาเดียนบน field ของเราไปครับแล้วก็อัญเชิญการ์ดใบนี้ลงมาแบบพิเศษได้ถ้าเกิดว่าเราอัญเชิญลงมาแบบพิเศษได้สำเร็จปุ๊บจั่วการ์ดจาก deck หนึ่งใบผู้เล่นทั้งสองฝ่ายดูการ์ดใบนั้นครับถ้าเกิดว่าเป็นมอนสเตอร์คาเดียนนะครับให้เราเลือกการ์ดมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งใบทำลายทิ้งไปแต่ถ้าไม่ใช่ปุ๊บการ์ดที่จั่วขึ้นมาก็ลงสุสานไปครับการ์ดใบต่อไปคาเดียนซูซูกิครับผมคาเดียนซูซูกิเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่านักรบเลเวลแปดพลังโจมตีป้องกันหนึ่งร้อยครับซีรีส์นี้มันน่ารักจริงๆเลยนะครับมอนสเตอร์เลเวลหนึ่งเนี่ยมีตัวพลังโจมตีป้องกัน สองพัน แต่ตัวเลเวลแปดพลังโจมตีป้องกันหนึ่งร้อยน่ารักนะครับส่วนเอฟเฟกต์ส่วนเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะครับมีอยู่สองอย่างนะครับผมนั่นก็คือเอฟเฟกต์ที่หนึ่งถ้าบน field ของเรามีมอนสเตอร์คาเดียนเลเวลเจ็ดหรือต่ำกว่าอยู่นะครับผมเราจะสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษได้หลังจากที่เราอัญเชิญแบบนี้แล้วนะครับใน turn นั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะอัญเชิญมอนสเตอร์ใดๆก็ตามเราสามารถอัญเชิญได้เฉพาะตัวคาเดียนเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นอัญเชิญแบบปกติหรืออัญเชิญแบบพิเศษนะ ส่วนเอฟเฟกต์ที่สองนะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญลงมาได้สำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นแบบพิเศษหรือแบบปกติก็ตาม เราสามารถเอามอนสเตอร์คาเดียนที่อยู่บนมือของเรานะครับโชว์ให้อีกฝ่ายหนึ่งดูตามจำนวนที่เราต้องการได้ หลังจากนั้นเอาการ์ดเหล่านั้นกลับเข้าไปใน deck แล้วก็สับ deck ใหม่ครับพอสับ deck เสร็จแล้วปุ๊บเราเอาการ์ดกลับเข้าไปใน deck ด้วยเอฟเฟกต์เมื่อกี้กี่ใบเราก็จั่วการ์ดจำนวนเท่านั้นครับการ์ดใบต่อไปคาเดียนซูซูกินิสุกิครับผมคาเดียนซูซูกินิสุกิเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่านักรบเลเวลแปดพลังโจมตีป้องกัน สองพัน การ์ดใบนี้นะครับไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติได้นะวิธีการอัญเชิญก็คือให้เรา release monster ที่มีเลเวลแปดติดชื่อ Guardian หนึ่งตัวบน field ของเรานะครับยกเว้นตัวของมันเองนะพอเรา release เสร็จแล้วก็อัญเชิญตัวนี้ลงมาบน field ได้แล้วถ้าเกิดว่าเราอัญเชิญลงมาได้สำเร็จเมื่อไหร่ปุ๊บจั่วการ์ดจาก deck หนึ่งใบครับหลังจากนั้นผู้เล่นทั้งสองฝ่ายดูว่าการ์ดที่จั่วมาคืออะไรถ้าเกิดว่าเป็นมอนสเตอร์คาเดียนปุ๊บให้เราอัญเชิญมอนสเตอร์ตัวนั้นลงมาบน field แบบพิเศษได้แต่ถ้าไม่ใช่ปุ๊บให้เราส่งการ์ดที่จั่วมานั้นลงสู่สุสานไปส่วนเอฟเฟกต์ที่สองนะครับ turn ละครั้งถ้าหากว่ามอนสเตอร์ตัวนี้สามารถทำลายมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งจากการต่อสู้ได้นะครับเราจะสามารถจั่วการ์ดจาก deck ได้หนึ่งใบครับการ์ดใบต่อไปคาเดียนโมมิจินิชิคะครับผมคาเดียนโมมิจินิชิคะเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่านักรบเลเวลสิบพลังโจมตี หนึ่งพัน ป้องกัน หนึ่งพัน การ์ดใบนี้นะครับไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติได้นะครับเราจะต้อง release monster Cardian หนึ่งตัวที่อยู่บน field ของเรายกเว้นตัวของโมมิจินิชิคะเองนะ release เสร็จปุ๊บก็อัญเชิญตัวเนี้ยลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยครับส่วนเอฟเฟกต์ของมันก็คือถ้าเกิดว่าถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้สำเร็จปุ๊บจั่วการ์ดหนึ่งใบผู้เล่นทั้งสองฝ่ายดูว่าการ์ดที่จั่วมานั้นคืออะไรถ้าเกิดว่าเป็นมอนสเตอร์คาเดียนปุ๊บให้เราเลือกการ์ดเวทมนต์กับดักที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งใบแล้วก็ทำลายทิ้งไปแต่ว่าถ้าการ์ดที่จั่วขึ้นมานั้นไม่ใช่การ์ดมอนสเตอร์คาเดียนเราก็ต้องส่งการ์ดที่จั่วมานั้นลงสู่สุสานไปเช่นกันนะครับนี่ผมพูดแบบนี้เมื่อกี่รอบแล้วเนี่ยนะครับเอฟเฟกต์มันก็จะละม้ายคล้ายกันในบางมุมนะแต่ว่าอย่างที่บอกนะไม่ได้เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นครับพูดถึงจุดต่างแล้วก็ต้องพูดถึงจุดซ้ำกันด้วยนั่นเองนะการ์ดใบต่อไปคาเดียนยานางิครับผมคาเดียนยานางิเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่านักรบเลเวลสิบเอ็ดพลังโจมตีหนึ่งร้อยป้องกันหนึ่งร้อยการ์ดใบนี้นะครับถ้าหากว่าบน field ของเรามีมอนสเตอร์คาเดียนที่มีเลเวลสิบหรือต่ำกว่าปุ๊บเราก็จะสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษได้เลยครับผมส่วนเอฟเฟกต์ของมันนะครับหลังจากที่อัญเชิญแบบนี้แล้วปุ๊บ turn นั้นเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบธรรมดาหรือแบบพิเศษได้เฉพาะตัวที่ติดชื่อคาเดียนเท่านั้นเลยครับส่วนเอฟเฟกต์ที่สองคือ turn ละครั้งเราสามารถเลือกมอนสเตอร์คาเดียนที่อยู่ในสุสานของเราหนึ่งตัวนะครับเอามอนสเตอร์ตัวนั้นสับกลับเข้าไปใน deck แล้วก็จั่วการ์ดจาก deck หนึ่งใบครับการ์ดใบต่อไปคาเดียนยานางินิโอโนโนมิจิคาเซครับผมคาเดียนยานางินิโอโนโนมิเป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุมืดเผ่านักรบเลเวลสิบเอ็ดพลังโจมตี สองพัน ป้องกัน สองพัน ครับน่ารักนะมอนสเตอร์เลเวลสิบเอ็ดที่เป็น tuner นะครับแหม แต่ไม่ต้องห่วงครับผมเดี๋ยวมีเอฟเฟกต์แก้ไขจุดนี้ให้แหมถ้าเป็นมอนสเตอร์ tuner เลเวลสิบเอ็ดก็คงอัญเชิญได้แต่ตัว synchro เลเวลสิบสองนะเออมันต้องมีทางแก้นิดนึงนะเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะครับอย่างแรกเลยคือมันไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติได้นะครับเราจะต้อง release monster ติดชื่อ Cardian หนึ่งตัวที่มีเลเวลสิบเอ็ดถึงจะอัญเชิญการ์ดใบนี้ลงมาแบบพิเศษได้เนาะโดยที่ว่าการ์ดใบนี้เอฟเฟกต์ของมันคือถ้ามันถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้สำเร็จปุ๊บจั่วการ์ดจาก deck หนึ่งใบผู้เล่นทั้งสองฝ่ายดูว่าการ์ดคืออะไรแล้วก็ ถ้าเป็นมอนสเตอร์ Cardian ปุ๊บมอนสเตอร์ตัวนั้นจะถูกอัญเชิญแบบพิเศษมาแต่ถ้าไม่ใช่ก็ลงสุสานไปนั่นเองครับส่วนเอฟเฟกต์ที่สองนะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้จะใช้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ synchro ปุ๊บวัตถุดิบทั้งหมดทั้งมวลนะครับสามารถกลายเป็นการ์ดมอนสเตอร์เลเวลสองได้นะครับเออก็คือเหมือนกับตัวเนี้ยมันก็กลายเป็นมอนสเตอร์เลเวลสองเออเพราะฉะนั้นเนี่ยการอัญเชิญมอนสเตอร์ synchro ที่มีเลเวลน้อยๆหน่อยก็สามารถทำได้อยู่นะจ๊ะตัวเธอการ์ดใบต่อไป Cardian Kiri ครับผม Cardian Kiri เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่านักรบเลเวลสิบสองพลังโจมตีหนึ่งร้อยป้องกันหนึ่งร้อยการ์ดใบนี้นะครับผมถ้าหากว่าบน field ของเรามีมอนสเตอร์ติดชื่อ Cardian เลเวลสิบเอ็ดหรือต่ำกว่าปุ๊บเราจะสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษได้นะครับหลังจากที่เราอัญเชิญแบบนี้แล้วปุ๊บ turn นั้นเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบปกติหรือแบบพิเศษได้เฉพาะตัวติดชื่อ Cardian เท่านั้นส่วนเอฟเฟกต์ที่สองของมันถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ตกเป็นเป้าการโจมตีเมื่อไหร่ปุ๊บการโจมตีนั้นจะไร้ผลแล้วก็จบ Battle Phase ทันทีครับหลังจากที่จบ Battle Phase แล้วจั่วการ์ดจาก deck หนึ่งใบก็สมความสามารถกับการเป็นมอนสเตอร์เลเวลสิบสองนะแบบอีกฝ่ายหนึ่งโจมตีไม่ได้โจมตีปุ๊บ Battle Phase จบอย่างนี้ก็แย่เหมือนกันนะครับต้องทำลายตัวนี้ด้วยเอฟเฟกต์นะการ์ดใบต่อไป Cardian คิรินิโฮโอครับผม Cardian คิรินิโฮโอเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่านักรบเลเวลสิบสองพลังโจมตีป้องกัน สองพัน การ์ดใบนี้ไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติได้นะครับโดยที่ว่าเราจะต้องใช้มอนสเตอร์ Cardian ที่มีเลเวลสิบสองบน field ของเราเป็นตัว release แล้วก็อัญเชิญการ์ดใบนี้ลงไปบน field แบบพิเศษครับโดยเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้คือถ้าเกิดว่ามันถูกอัญเชิญลงมาแบบพิเศษได้สำเร็จปุ๊บนะครับผมเราจะสามารถจั่วการ์ดจาก deck หนึ่งใบแล้วผู้เล่นทั้งสองฝ่ายก็ดูว่าการ์ดใบนั้นคืออะไรถ้าเกิดว่าเป็นมอนสเตอร์ Cardian ปุ๊บมอนสเตอร์ตัวนั้นจะถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาแต่ถ้าไม่ใช่ก็ส่งลงไปสุสานนะครับส่วนเอฟเฟกต์ที่สองของมันคือ turn ละครั้งถ้าหากว่าการ์ดใบนี้สามารถมอบความเสียหายให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งจากการต่อสู้ได้เราจะสามารถจั่วการ์ดจาก deck ได้หนึ่งใบครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นสิบสามมอนสเตอร์ Cardian ที่เป็นตัวเอฟเฟกต์กับ tuner นะครับเออก็ถือว่าวิธีเล่นก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับแต่ดูแล้วมันต้องเล่นเป็นคู่นิดนึงมันก็อาจจะมีบางจังหวะที่แบบว่าเอ้ยไอตัวนี้มาแล้วแต่ว่าคู่หูยังไม่มาอะไรเงี้ยความยากมันจะอยู่ตรงนั้นแหละครับแต่ว่าถ้า combo ติดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยผมว่าก็จั่วการ์ดกันเพลินๆนะแล้วก็มาเดิมพันกันว่าเราจะจั่วได้การ์ด Cardian หรือไม่แล้วจั่วได้การ์ด Cardian ปุ๊บเอฟเฟกต์ต่อไปทำงานได้อะไรแบบนั้นนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราจัด deck Cardian เต็มร้อยอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องกลัวอยู่แล้วครับมอนสเตอร์ใน deck ของเรามันก็เป็น Cardian คนนี้ท่านผู้ชมท่านใดนะครับมีประสบการณ์เคยเล่นเจ้าพวก Cardian เหล่านี้นะครับผมสามารถเสริมข้อมูลตัวไหนได้ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เต็มที่เลยนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ